สำหรับอีกคำถามนึงก็ยังคงยังตอบยังไม่แจ้งและผู้ผู้ถามก็ยังคงไม่เข้าใจ ก็ยังสงสัย ถ้าเป็นการปฏิบัติขั้นต้นแล้วขอให้ปฏิบัติให้มากๆเจริญสติสัมปชัญญะให้มากๆนะ อย่าสงสัยอะไรมากทำไปเดี๋ยวมันเข้าไปเข้าไปรู้ในตัวเองแต่ถ้าสมมติปฏิบัติมาได้ระยะหนึ่งแล้ว นะแล้วมันเข้าถึงอารมณ์การปฏิบัติเข้าถึงจุดนั้นจุดนี้แล้วก็สงสัยถามมาก็พอจะแนะนำได้แต่ถ้ามาถ้าเราไปรู้ซะก่อนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นเหมือนกับว่าแก่ทางปริยัติ แก่มันจะทำให้เกิดความฟุ้งซ่านความสงสัยไป อันนี้สำหรับคำถามก็คือว่ามีผู้หนึ่งที่ถามว่าเมื่อจิตดวงหนึ่งเกิด แล้วก็แล้วก็จิตหนึ่งเออพอดวงหนึ่งเกิดเออเมื่อจิตดวงหนึ่งดับดับแล้วก็จะอีกดวงมันก็เกิดเลย ระหว่างที่เกิดกับดับจิตเกิดไอ้จิตดับจิตจิตจิตเกิดใหม่เนี่ยเรียกว่านิพพานหรือเปล่าก็เลยบอกว่าไม่ใช่ นิพพานเป็นธรรมชาติที่ละเอียดสงบระงับหาสิ่งเสียบแทงไม่ได้ก็ชีจิตก็คือจิต มันมีจิตเจตสิกรูปนิพพานมันแยกกันอยู่จิตก็คือจิต เจตสิกก็คือสิ่งที่มาประกอบกับจิตรูปก็คือพวกร่างกายเรากายหยาบกายละเอียดเนี่ยรูปหยาบรูปละเอียด นิพพาน เป็นธรรมชาติชนิดหนึ่ง นะสำหรับนะผู้ตกกระแสนิพพานเริ่มตั้งแต่โสดาบันการดับของจิตดวงเดิมสู่การเกิดจิตดวงใหม่มีตั้งแต่โลกิยะ ไม่สามารถรู้จักพระนิพพานได้ แต่ถ้าเป็นอริยบุคคลถึงจะรู้จักนิพพาน ก็ถามมาอีกบอกว่ากราบพระอาจารย์ครับแสดงว่าเมื่อจิตดวงหนึ่งดับจิตอีกดวงเกิดขึ้นทันทีไม่มีระหว่างใช่ไหมครับ สำหรับคนที่เป็นปุถุชนแล้วโลกียชนแล้วเนี่ย สมมุติว่าเราเคยประกอบกรรมในการฆ่าสัตว์ฆ่าหมูแล้วกัน นะฆ่าหมูเพราะฉะนั้นเวลาก่อนจะตายเนี่ยจิตเนี่ยมันเริ่มเขาเรียกว่าจุติจิตจิตที่กำลังจะตายจุติเนี่ยไม่ได้แปลว่าเกิดนะจุติแปลว่าตายนะปฏิสนธิถึงจะแปลว่าเกิด <laughs> เพราะฉะนั้นในระหว่างที่จุติจิตเนี่ยจิตกำลังจะจุติจิตกำลังจะตายเนี่ยมันก็ละเมื่อยล้าอ่อนแรงแล้ว เหมือนคนที่แก่ง่อมแล้วไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเหมือนคนหนุ่มๆสาวๆที่กำลังมีกำลังอยู่ มันถูกย้อมไปด้วยจิตถูกย้อมไปด้วยเจตสิกที่มาประกอบกับจิต อันนี้มันจะดับไปพอจะดับไปเนี่ยเขาบอกว่าเมื่อจิตเศร้าหมองแล้วทุคติเป็นอันหวังได้เมื่อจิตแจ่มใสแล้วสุคติเป็นอันหวังได้ ไอ้ที่มันเศร้าหมองมันแจ่มใสก็เพราะว่ามีเจตสิก ส่วนที่เป็นบุญก็ตามบาปก็ตามฌานสมาธิก็ตามมันจะมาปรากฏขึ้นอันไหนแรงกว่ามันก็มาอันนั้น เพราะฉะนั้นมันจะมารอไว้เลย เหมือนกับคนฆ่าหมูเนี่ยเป็นเป็นนิสัย พอในสุดก่อนจะตายจะร้องบางคนเนี่ยนะร้องเสียงวีดวีดเหมือนหมูถูกเชือด ยังไม่ทันจะตายเลยมันเตรียมไงมันอ่อนอ่อนกำลังจิตมันอ่อนกำลัง ไอ้พวกกรรมพวกนี้ที่เป็นความเศร้าหมองหรือว่าความแจ่มใสคนที่ทำบุญก็แหมมีราชรถมารับ เห็นมีพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ตายไปแล้วเนี่ยมาปรากฏ คอยรับ อะไรเนี่ย เพราะฉะนั้นความผูกพัน นะความที่สิ่งเป็นบุญญาภิสังขารปุการปรุงแต่งในเรื่องความสุขในเรื่องบุญเนี่ยมันก็มาปรากฏให้เราเห็น แค่นี้เราก็ไปตรงนั้นนี่ก็เรียกเป็นปุถุชน มันมารอรับไปเลย ก็เรียกว่าเป็นปฏิสนธิจิตดวงใหม่ อาจจะไปเกิดเป็นเทวดาพรหมหรืออาจเกิดเป็นสัตว์นรกเปรต อสุรกายอะไรก็แล้วแต่ที่เราเคยทำตามก็เรียกว่ากิเลสกรรมแล้วก็วิบากมีทำกรรมเช่นใดก็มีวิบากกับผลแห่งกรรม ย่อมมาปรากฏเช่นนั้นเพราะว่ามันเป็นสัญญาเจตสิกที่มันบันทึกอยู่ในตัวเรา อันนี้การการที่ต่อเนื่องด้วยจุติจิต เข้าไป เขาเรียกว่าวิบากของเจตสิกซึ่งเป็นสัญญาเจตสิกนี้จะมารอรับไว้เลย ในส่วนบุญก็ตามบาปก็ตามและในที่สุดแล้วก็ไปสร้าง ใหม่เป็นปฏิสนธิจิตเป็นจิตดวงแรก แล้วค่อยๆก่อเกิดขึ้นมา อันนี้ นะก็อธิบายได้อย่างนี้สำหรับปุถุชน แต่สำหรับพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยเจริญเห็นได้ว่าเห็นความเกิดตายนอกไม่ได้เข้าไปแสดงละครในอัตตาตัวตนนั้น ที่จะปฏิบัติให้ออกออกจากขันธ์ห้าละอุปทานขันธ์ห้านั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ว่าพยายามที่จะละอุปทานขันธ์ห้าเนี่ยการที่เราเจริญแค่ ภพสามหรือว่าแค่สมถะก็จะได้อย่างมากกับจิตใจสงบระงับอย่างมากคือว่า ทำความสงบนิ่งเฉยให้เด่นขึ้นมาเป็นรูปฌานหรือว่าเป็นเอาความว่างเป็นอารมณ์เป็นอรูปฌาน ขึ้นมาแต่มันเข้าไปยึดในความว่างเข้ามามันยังไม่ได้ละความว่างออกไป นะมันยังไม่ได้ละไอ้สิ่งเหล่านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ความเข้าใจของระหว่างจิตดวงหนึ่งเกิดจิตดวงหนึ่งดับแล้วก็มีความว่างเนี่ยมันก็เหมือนกับการตกภวังค์ของจิต นะจากหยาบไปสู่ละเอียดหรือว่าจากหลับเป็นตื่นตื่นเป็นหลับอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีฝันหรือไม่ฝันหรือว่าเหมือนกับมีความแจ่มแจ้งในดวงจิตแล้วก็เสื่อมไปอันนี้มันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมไป เป็นธรรมดาเพราะฉะนั้นมันจะเป็นไปตามสภาพนั้น อันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของพระอริยบุคคลที่มาเจริญพระไตรลักษณ์ให้เห็นว่าไม่เข้าไปแสดงละครแล้วก็พยายามถอนตนพึงถอนตนขึ้นจากลมเหมือนช้างตกลมถอนกนถอนตนขึ้นฉะนั้น เหมือนกับว่าจิตของเราหมกมุ่นอยู่ในไอ้พวกสติของเราหมกมุ่นอยู่ในอุปทานขันธ์ทั้งห้าในรูปกับนามนี่เองที่จะจะหยาบจะละเอียดจะอะไรขนาดไหนเป็นดีเป็นชั่วขนาดไหนก็ตาม เราพยายามถอนตนขึ้นมาให้อยู่กับสัมมัญญะเพื่อให้ อยู่กับแสงสว่างของปัญญา เมื่อเราถอนตนได้เนี่ยเราก็จะหลุดจากอุปทานเขาเรียกว่าหลุดจากรูปนามก็เรียกว่าวิปัสสนาก็เห็นความเกิดดับของอุปทานนั่นเอง พอละอุปทานได้ก็ละอุปทานได้อย่างหยาบๆก็เรียกว่าแล้วก็ปล่อย ความเป็นตัวกูของกูคือรูปกับนามอย่างหยาบได้เข้าไปสู่ส่วนละเอียดเนี่ยเป็นการเดินทาง เป็นการเดินทาง เพราะนั้นจุดจุดนี้นี่เองเนี่ยพระอริยบุคคลก็พยายามที่เรียกว่าเจริญสติสัมปชัญญะให้เต็มให้บริบูรณ์เพื่อที่จะเป็นพระอรหันต์นี่ต้องมีมีสติที่สมบูรณ์นะมีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ เพราะนั้นเราก็เจริญสติสัมปชัญญะให้มากๆอยู่ในฐานกายก็ให้เห็นกายในกายก็เห็นก็ตัดอุปทานในรูปกับนามนั่นเองคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณคือละอุปทานขันธ์ทั้งห้าก็ปฏิบัติธรรมก็คือข้อธรรมในธรรม เป็นโลกิยธรรมก่อนดูพระไตรลักษณ์จนกระทั่งเข้าสู่วิปัสสนาแล้วก็เจริญ ธรรมในธรรมนี้ไปเรื่อยๆเห็นความเกิดขึ้นในธรรมบ้างเสื่อมไปในธรรมบ้างเห็นทั้งความเกิดขึ้นและเสื่อมไปในธรรมบ้าง เห็นธรรมในธรรมเป็นไปภายในบ้างภายนอกบ้างทั้งภายในทั้งภายนอกบ้างอะไรอย่างเงี้ย เราก็เจริญก็หรือสติว่าธรรมมีอยู่เข้าไปตั้งอยู่เราจะพยายามเข้าปฏิบัติธรรมเข้าไปเห็นสติ นะ เห็นธรรมในธรรมที่ปรากฏ ตั้งอยู่เข้าไปตั้งอยู่เฉพาะหน้าแก่เธอนั้นสักแต่ว่าเป็นที่รู้เป็นที่อาศัยระลึกเธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วยย่อมไม่ยึดถืออะไรอะไรในโลกนี้ด้วยเราเจริญสติสัมปชัญญะเพื่อละอุปทานขันธ์ทั้งห้า พอเราละรูปนามเนี่ยเข้าไปเห็นพระไตรลักษณ์เกิดขึ้นเป็นอารมณ์ปุ๊บเนี่ยเป็นหลักการของที่จะเข้าสู่ ดวงตาเห็นธรรมเมื่อเราดูไปเรื่อยๆจนชัดเจนต่อเนื่องดูพระไตรลักษณ์ชัดเจนต่อเนื่องเห็นที่สุดทุกข์แล้วชัดเจนต่อเนื่องปุ๊บมันก็จะมรรครวมตัวประหาร ตายก่อนตายจะมีความรู้สึกไอ้กิเลสที่เกาะกลุ่มอยู่กับจิตใจที่นั้นหนาเนี่ยมันก็ค่อยๆนะ ละจากปุถุชนไป ส่วนร่างกายเนี่ยหมายถึงว่าละอุปทานในรูปได้เห็นเป็นสักแต่ว่ากาย อันนี้มั่นคงแล้วอันนี้ถึงจะรู้จักพระนิพพานแท้จริงแต่ถ้าโคตรภูเนี่ยก็แค่มองเหมือนกับว่าในตำราก็บอกมองเห็นพระนิพพาน นะมันเวียนเป็นบัญญาณข้ามโคตรจากปุถุชนเป็นพระอริยะ จะมองเห็นพระนิพพาน แต่ถ้าเป็นมรรครวมตัวประหารแล้วเป็นพระโสดาบันแล้วนี่ถึงจะรู้จักพระนิพพานอันนี้ถึงจะรู้จัก เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ถามมาบอกว่ากราบว่าอาจารย์ครับแสดงว่าเมื่อจิตดวงหนึ่งดับจิตดวงหนึ่งเกิดขึ้นทันทีไม่มีระหว่างใช่ไหมครับ ถ้าจะมองให้ละเอียดให้ละให้เห็นชัดโดยละเอียดแล้วต้องเข้าสู่พระโสดาบันถึงจะเห็น นะเห็นพระนิพพาน เราดูความเกิดดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งโปร่งเบาว่างออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งแยกรูปเวทนารูป ก็คือ จิตและก็เจตสิกนิพพานมันจะแยกได้เองมันจะเห็นเองจะรู้เองเพราะฉะนั้นการตอบนี่มันก็เข้าใจยาก การแบบโลกิยะนี่จะจิตดวงหนึ่งดับแล้วก็ไปไปเกิดเนี่ยมันจะมีช่องว่าง อยู่ นั่นก็คงจะเป็นแค่ระดับ ความว่างเฉยๆแบบโลกิยะ ความว่างแบบโลกิยะเหมือนกับจะถ้าจิตวิมุตติเนี่ย มันวิมุตติได้ก็มันก็ไม่วิมุตติได้เนี่ย ถ้าเข้าสู่ส่วนนี้นะถ้ามันวิมุตติได้มันก็วิมุตติมันก็เสื่อมได้เหมือนกัน แต่ถ้าเป็นพวกมีวิปัสสนาด้วยเนี่ยมันจะเด็ดขาด ละออกไปเลย